เฮ้ยกระชังนี่ได้ใช้เหรอ
เออได้ใช้แล้ว
เอ้ย
ไม่ถึงโลก็เหลือนิดนะ
นี่นะครับหน้าตาคน
แจ๋วแจ๋วไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว เหลืออีกสองหัวแห้ว
เหลือใคร
ไม่
เหลือใคร เหลือใครดู
สองหัว ตัดไปแล้วหนึ่งหัว
นิก ตื่นยัง ดูเลย พ่อตัดหล่อพ่อตัดผมซะหล่อแล้ววันนี้ สวัสดีสายตกทุกท่าน วันนี้ ทีมงานเดิมครับ มาอีกแล้ว
ใจแห้ว
มาอีกแล้ว กระพงเอ้ยปลาช่อน บ่อปลาตกบ่อปลาช่อนนะครับช่อน ลูกหมู นี่เดี๋ยวรอ นั่งเรือกัน รอนั่งเรือนะครับ นี่ก็รถด้วยลูก เขาบอกว่าช่อนลูกหมูนะวันนี้เดี๋ยวดูกัน จะได้ลูกหมูหรือเราจะเป็นลูกหมา
เปลี่ยนมารอนี่เลยใช่ไหมครับใช่ครับ
ดูเซียนนุเตรียมตัวก่อนนะ
ตรงนี้มันจอดได้ป่ะนะ
รอขึ้น เรืออยู่กี่คนครับเนี่ย
ประมาณ
40 กว่าคน ตก2บ่อปะหรือว่าบ่อเดียว
สองบ่อ
2บ่อคู่กันเลยฮะบ่อหนึ่งผิวน้ำเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ นิกยุงกัด
ลึกอยู่
เด็ด แค่นี้ก่อน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวไปถึงบ่อเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ไปแล้ว
ปลาระวังปลายเบ็ดพี่ปลายเบ็ด
ฮะ
ที่มีข้างหน้า
มีโยก ฮะลุกไม่ได้เลยนะ
น้องเหยียบ
มา ทีมงานเริ่มอีกแล้วครับท่าน
ทีมงานคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
<laughs>
ฮะคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลย
อันนี้บ่อ ช่อนลูกหมู
นี่บอกดีกว่ารอบที่แล้ว
บ่อนี้ช่อนลูกหมูช่อนลูกหมู
โอ้วันแกเขาไปหากันนะเนาะ
รอบที่แล้วขี่โฟม รอบนี้ขี่เรือดีกว่า
จริงเหรอ ฮะเน็ก
วันนี้แกไปขี่โฟมอ่ะ
ใช่
มีเพื่อนเล่นดิ
นี่ครับบ่อ วันนี้ตีสองบ่อคู่ผิวน้ำบ่อหนึ่งฝั่งไหนเนาะนี่ฝั่งนี้มั้งผิวน้ำนี่
ไม่ใช่ขั้นนี้
ขั้นนี้ก็นู่นมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ตรงนู้น
นี่แหละตรงนี้แหละร่มไม้พอดี
แยกกัน
สามเซียนสามเซียน
เอาออก
นี่เดี๋ยวดูนะ
ก่อน
ช่อนลูกหมูถ้าไม่ได้ลูกหมูนี่เรานี่ ลูกหมาเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ ได้ตัวหรือเปล่า นะครับตอนนี้เดี๋ยวลอง ปลายางก่อนครับ บ่อกว้างเนาะ สวะวะ ขึ้นแฟ่เลยนะ กัดอยู่ กัดอยู่นะ กัดแล้ว ปึ๊บเลย เอ้ย เงียบกันอยู่เลยอ่ะ <laughs> ตัวบอกไม่มีใครขึ้นเลย เมื่อกี้รอบบ่อก็ เริ่มขึ้นตัวสองตัวนะครับ นะมันขึ้นเดิน ฮะ อืม เดินหาต่อก่อนครับ โอ้ยเดินต่อเดินต่อ <laughs>
ว่าใหญ่น่าจะกัดหนอน
หนอนยางเนี่ยครับพี่ อ๋อ มันกว้างอะเนาะผมว่า นะครับ นี่ เวลา 11:30
แห้วครับ
เรายังไม่เห็นหน้าปลาช่อนเลยนะครับไงลัง
สู้ตาย
เออ เน็กอร่อยไหม
อร่อย
กินด้วยดิ ปลาไม่กินคนต้องกินแล้วแหละ
หนู หยืดไอ้ตับ
ฮะขอบคุณครับ
ร้องไห้กลับบ้านโอ้ย ไม่เจอผมจะไปวิ่งแล้วนะ เนี่ย
อืม
ข้าวพี่อะ
เออ เที่ยง จะบ่ายแล้ว บ่ายแล้วบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้ว เอาหน่อยดิสักตัวน่ะ ก็ดีก็ไม่ทำงาน กอบัวหายนึกว่าปลา ปรับหน่วงเปล่า บางคนเขาก็กลับกันแล้วนะ
นี่ใส่โลเลยก็
ไหนดูหน่อยครับ เฮ้ยกระชังนี้ได้ใช้เหรอ
เออดีใช้แล้ว
เอ้ย
น่าจะ ไม่ถึงโลก็เหลือนิดอะ
นี่นะครับหน้าตาคน
แจ๋วไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว เหลืออีกสองหัวแห้ว
เหลือใคร
นี่
เหลือใคร เหลือใครรู้
เหลืออีกสองหัว ตัดไปแล้วหนึ่งหัว
เซียนต้องเรียกเขาว่าเซียนเลย
ตัดไปแล้วหนึ่งหัวแล้ว
เราอะ อ๋อ อ๋อ
ลาเจออะไร หอยใหญ่
เออ ผมตอนเช้าไปอยู่ตรงนู้น มันก็ กัดอยู่นะ แต่มันกัดแล้วมัน ไม่กัดไม่เต็มอ่ะ ยิงมาพอมาตรงนี้กัดปุ๊บโดด กัดปุ๊บโดด ไม่ได้ตัวเลยเห็นแต่ตัว แต่มันก็ตัวใหญ่ๆอยู่ดูแล้วมันตัวใหญ่มันน่าจะกัดแบบ กัดมันน่าจะกัดแบบไม่ระแวงแล้วมันกัดระแวงเฉยเลย มันจะเอาอะไรเนี่ย ฮะ ปลานิลเปล่า ฮะ กัดแรงใช่ไหม ใช่ กูจะต้องได้ปลา ฮะ ยังไม่กลับยังไม่ได้ปลาเลย หุ้ย เฮ้ย โอ้ เพียบเลยครับ ลงว่ามันกัดเลยเมื่อกี้นะ โอ้ยณเวลานี้ ยังไม่ได้ปลาสักตัวครับแห้วครับวันนี้ บ่อก็กว้างนะครับมันก็มีตัวใหญ่ๆนะ ไซส์โลขึ้นอะโลขึ้น2 โลอะคนก็ได้กันนะ แต่มันกัดแล้วมันปล่อยเนี่ยกัดอะไรอีกละ กัดแล้วปล่อยอะกัดแล้วโดดเลยอะ ปลาแบบ ระแวงอ่ะ โน่กลับยังเรา อ๋อ ปลามันกัดระแวงครับ โอ้ย ส่วนมากวันนี้เขาได้กันกัดปลายางนะครับ โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว
กินจะดองอยู่เนาะ
โอ้ทริปนี้ อย่าพูดคำว่าเฮล
เฮ้ยผมรอด
รอดครับ
ใครรอดวะใครรอด
ปลาครับ
ใครรอด ใครรอดใครรอดอ้าวใครรอด ใครรอดหลังรอดเนี่ยหลังรอดตัวเดียวเนี่ย
รอด รอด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 คนเดียวรอดคนเดียวไม่สายแห้วแล้วรอดทุกบ่อ
สามคนสุดท้าย ไป
นี่แล้วหลบนี่แหละ
ทริปนี้ ช่อนลูกหมู เราเหรอ
ไม่นู่น
ลูกหมา กลับแล้วครับครับ น้ำหมูกลับแล้วนะ กลับแล้วครับ สามคนสุดท้ายครับวันนี้
ปิดจ็อบปิดจ็อบ
ครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะ ว่าไม่มีปลากิน
ไอเรื่องไม่ได้ถ่าย
ไม่ค่อยได้ถ่ายว่าไม่มีปลากิน
อ๋อกลับแล้วครับ
เดี๋ยวรอทริปหน้าเดี๋ยวถ้ามีปลากินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทริปนี้ก็ เซียนหลังรอดคนเดียวครับ
ไม่แห้วไม่แห้ว
เซียนหลังรอดคนเดียวไม่แห้วครับ
ไม่แห้วครับ
โลกว่าครับนี่ครับโลกว่าครับคนเดียว
ไม่แห้ว
นิกสนุกไหม สนุกมาก ลองคลองเลยวันนี้เยี่ยมเลยนะ โอ้เยี่ยมเลยวันนี้ แบบนี้ก็ น่าจะ แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวรอดูแล้วกันทริปหน้านะครับ แค่นี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ นิกสวัสดีครับ
ครับด้วยสวัสดีครับ
นี่แต่เข้ามาในกิโลหนึ่งได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลา น่าจะเกือบโลนี่